สวัสดีค่ะก็มาพบกับพ่อพลายนะคะหนุ่มสุดหล่อของเรานะคะวันนี้แม่ควานก็จะได้ให้นะคะเป็นอาหารเป็นน้ำให้กับน้องนะคะ แม่ควานเอาน้ำให้น้องก่อนนะคะ สวัสดีครับลูก ครับสวย สวัสดีครับก่อน ครับสวย สวย สวยครับ พ่อหนุ่มรูปหล่อของเราจะเป็นช้างที่ฉลาดนะคะกินเสร็จก็จะโยนนะคะดูนะคะแม่ควานไม่เก็บสักทีเนาะน้องก็จะโยนนะคะโยนแล้วโยนอีกนะคะจนกว่าแม่ควานจะเข้าไปเก็บนะคะ อิ่มหรือเปล่านั่นมอสเอากินให้อิ่มก่อนดูเลยนะคะนี่เลย <laughs> ความฉลาดของพ่อพลายนะคะ เอาละเอาละเห็นไหมนะคะ ฉลาดมากเลยนะคะแม่ควานไม่เข้าไปเก็บสักทีเนาะสายยางเนาะพ่อพลายก็จะโยนนะคะให้กับแม่ควานเนาะเก็บสายยางออกนะคะ ก็วันนี้ก็ยังเช้านะคะยังเช้าอยู่น้องก็จะไม่ค่อยกินน้ำนะคะสายๆก็จะกินเยอะนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะโยนอาหารโยนหญ้าให้กับพ่อพลายก่อนนะคะแม่ควานยังไม่ได้เก็บมูลฝั่งนู้นเลยค่ะ สวัสดีครับคุณเล่สวัสดีครับ ครับสวยยัง สวยเสียงดังๆ สวัสดีครับ ครับสวย ครับสวย อ่า เป็นต้นหญ้าค่ะตอนเช้าเราก็จะให้น้องเป็นต้นหญ้านะคะกลางวันเราก็จะมาไลฟ์สดนะคะเป็นอ้อยแล้วก็กล้วยนะคะให้กับน้องได้ทานเป็นผลไม้บำรุงร่างกายนะคะ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตนะคะไปเก็บมูลฝั่งนู้นก่อนนะคะดูรูปหล่อๆของพ่อพลายไปเรื่อยๆนะคะ น้องมดนะ เอาหมดแล้ว สะอาดเรียบร้อยค่ะภารกิจวันนี้นะคะ สะอาดเรียบร้อยนะคะมูลของพ่อพลายแม่ควานก็ เก็บให้กับพ่อรูปหล่อเรียบร้อยนะคะ ยืนกินเฉยเลยน้องมอดของเรา แม่ควานก็จะเก็บนะคะมูลตัวนี้เนาะ มูลตรงนี้นะคะไปใส่ป่าหญ้าเนาะ จะได้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะหน้าฝนมานี่ก็จะ หญ้าก็จะขึ้นสวยมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นมูลของพ่อรูปหล่อนะคะ มือสองมือนะคะ เราก็จะใส่แปลงหญ้าฝั่งนู้นนะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะไปใส่ข้าวก็ ข้าวสวยนะคะ ใส่หญ้าก็หญ้าสวยมากเลยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณกำลังใจนะคะ ที่ให้กับพลายมอสนะคะ แม่ควานหญิงนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตานะคะ วันนี้แม่ควานก็ต้องขอจบคลิปนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ จะได้เก็บมูลของพ่อพลายนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตานะคะ ติดตามด้วยนะคะ